ร้านนี้นะคะคำนึงทุกอย่างเลยค่ะ คุณภาพ ราคา รสชาติ แล้วก็ถ้าใครมาทานจะรู้ว่าร้านนี้ให้เยอะอยู่แล้วค่ะ เมนูแนะนำของทางร้านนะคะ ไก่พิซซ่าค่ะ เป็นไก่ทอดกรอบ แล้วก็ราดซอสมีชีสด้านบนค่ะใครทานก็ต้องถูกใจ ถ้าเป็นเครื่องดื่มที่ขายดีนะคะ signature เลยนะคะ เป็น Little Mermaid ค่ะ ใช้เป็นนมสดค่ะ น้ำจะมีสีสันน่ารักอะค่ะ เด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ก็ชอบนะคะ สั่งตามพี่ถ้าไม่ดีเดี๋ยวพี่เปย์ค่าเทอมค่ะ ค่ะชื่ออ๋อนะคะ เป็นเจ้าของร้านทิ้งโค้งโฮมคาเฟ่ค่ะ ทิ้งโค้งใช่ไหมคะ ก็คือบ้านก็อยู่ตรงโค้งพอดี เวลารถขับมามันก็คือทิ้งโค้งอะ <laughs> พี่ก็เลยตั้งง่ายๆว่าทิ้งโค้งโฮมคาเฟ่ค่ะ ง่ายๆเลย <laughs> เปิดมาประมาณรวมๆแล้ว 5-6 ปีค่ะ ร้านนี้นะคะ พัฒนาเมนูขึ้นมา ชอบกินอันนี้เราก็เอามาทำมาประยุกต์มาปรับเปลี่ยนทำให้มันหลากหลายมากขึ้นค่ะ มาแล้วก็คือมีครบเลยค่ะ ในที่เดียวไม่ต้องไปที่อื่นเลย มากับเพื่อนมากับครอบครัวได้ค่ะ นั่งแล้วก็คือแบบไม่อยากไปไหนแล้วอยากอยู่ตรงนี้เลย <laughs> อยากนอนตรงนี้เลยค่ะ <laughs> ร้านนี้นะคะคำนึงทุกอย่างเลยค่ะ คุณภาพ ราคา รสชาติ แล้วราคาก็ต้องไม่แพงเกินไปค่ะ แล้วก็ถ้าใครมาทานจะรู้ว่าร้านนี้ให้เยอะอยู่แล้วค่ะ เมนูแนะนำของทางร้านนะคะ ก็จะเป็นไก่พิซซ่าค่ะ เป็นไก่ทอดกรอบ แล้วก็ราดซอส 3 ซอส แล้วก็มีชีสด้านบนค่ะใครทานก็ต้องถูกใจ แล้วก็มีไก่ทอดซอสมะนาวค่ะ ก็จะทานคู่กับผักทอดกรอบอะค่ะ แล้วก็จะมีซอสมะนาวของสูตรทางร้านทำเองเหมือนกันค่ะ รสชาติอร่อยมากค่ะ เมนูที่ขายดีอีกหนึ่งเมนูก็คือเมนูสุกี้นะคะ สูตรของทางร้านทำเองค่ะ จะเป็นสูตรเต้าหู้ยี้รสชาติจะไม่เหมือนที่อื่นค่ะ แล้วก็มีเมนูจะเป็นของทอดของทานเล่นนะคะ เป็นพวกเฟรนช์ฟรายชีสบอล ถ้าเป็นเครื่องดื่มที่ขายดีนะคะ signature เลยนะคะ เป็น Little Mermaid ค่ะ น้ำจะเป็นรสชาตินมปั่นนะคะ ใช้เป็นนมสดค่ะ มีท็อปปิ้ง แล้วก็น้ำจะมีสีสันน่ารักอะค่ะ คือนมปั่นจะไม่เหมือนที่อื่นเลยค่ะ เด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ก็ชอบนะคะ แล้วก็จะเป็นชาไทยค่ะ ชาไทยของทางร้านจะแบบไม่เหมือนที่อื่นเลยค่ะ จะเป็นชาที่เรา mix เองค่ะ แล้วก็หอมไม่หวานเกินไปค่ะ ก็จะมีน้ำผลไม้ปั่นด้วยค่ะ จะแนะนำ mixed berry โยเกิร์ตค่ะ เป็นผลไม้สดๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะมีโปรมาม่าผัดต้มยำน้ำข้นไข่ดาวไซส์ M แถมฟรี ชานมไต้หวันไซส์ S ค่ะ โปรคุ้มๆแบบนี้สั่งผ่านไลน์แมนเท่านั้นนะคะ สั่งตามพี่ถ้าไม่ดีเดี๋ยวพี่เปย์ค่าเทอมค่ะ